ก็ใน ออทิสติกเองเนาะจริงๆแต่ละช่วงวัยเขาก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันนะครับโดยสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งคือการปรับตัวกับคนอื่นเนาะในแต่ละช่วงเขาก็จะมีปัญหาการปรับตัวนะครับมีทักษะสังคมที่ไม่เหมาะสมในบางเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาแต่ละช่วงวัยก็จะมีมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลต่อเนื่องนะครับอย่างน้อยถ้าเขามีแพทย์ประจำที่ดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับก็ แล้วก็มีการนัดติดตามอย่างสม่ำเสมอนะครับเวลามีปัญหาอะไรก็จะได้มาพูดคุยแก้ปัญหาร่วมกันนะครับก็จะทำให้เขามีการพัฒนาที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นการดูแลด้านสุขภาพจิตเองเนาะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับออทิสติกนะครับที่จะต้องมีการดูแลต่อเนื่องหรือว่ามีพฤติกรรมบางอย่างที่จะต้องปรับให้เหมาะสมยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการการดูแลด้านสุขภาพจิตอย่างต่อเนื่องเองจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เขาสามารถพัฒนาตัวเองได้เต็มศักยภาพของเขา มากที่สุดคำว่าสุขภาพจิตจริงๆเป็นคำรวมๆเนาะเพราะมันครอบคลุมเรื่องตั้งแต่การกระตุ้นพัฒนาการการฝึกเฉพาะทางไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบำบัดการทำพฤติกรรมบำบัดนะครับพวกนี้ก็คือบริการสุขภาพจิตหมดรวมถึงการให้คำปรึกษาหรือว่าการ ให้คำแนะนำต่างๆการประเมิน อาการเป็นระยะดูการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับจริงๆตรงนี้ก็คือบริการสุขภาพจิตทั้งหมดนะครับค่อยๆปรับตามตามปัญหาของเด็กแต่ละคนนะครับตามที่แพทย์กับผู้ปกครองประเมินร่วมกันรวมถึงข้อมูลจากคุณครูที่ทางโรงเรียนให้มานะครับจะใช้ข้อมูลหลายๆทางประกอบกันเพื่อดูว่าโอเคเด็กคนนี้เองยังมีอะไรที่ต้องแก้ไข หรือว่าการประเมินสภาพจิตว่าโอเคเด็กมีความเครียดเรื่องอะไรหรือว่ามีอาการบางอย่างที่ยัง ยังไม่เหมาะสมเช่นมีการหมกมุ่นบางอย่างมากเกินไปจะไม่สนใจอย่างอื่นตรงนี้เองก็ต้องมามาแก้ไขต่อไปครับนะส่วนใหญ่ก็เป็นการประเมินเป็นระยะอย่างต่อเนื่องตามปัญหาของเด็กครอบครัวเองต้องคอยสังเกตพฤติกรรมแล้วก็แล้วก็มีการพูดคุยกับแพทย์ที่ดูแลแล้วก็นำมาปรับที่บ้านต่ออย่างต่อเนื่องนะครับนะก็คือตรงตรงนี้เองถ้าถ้าทำต่อเนื่องคิดว่าเด็กจะพัฒนาขึ้นได้มากนะครับเพราะฉะนั้นครอบครัวคือ คือหรือว่าจุดที่สำคัญที่สุดเนาะเพราะว่าเป็นคนที่เห็นเด็ก มากที่สุดนะครับจะรู้ว่าเขา เขามีอะไรบ้างที่ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับนะส่วนที่เหลือก็คือเป็นข้อมูลจากทางโรงเรียนเพราะเด็กส่วนหนึ่งก็คืออยู่ที่โรงเรียนด้วยข้อมูลจากคุณครูก็ถือว่าสำคัญนะครับที่จะเอามาประกอบ